MG MULAN หรือ เอ็ม จี สี่ EV อีกหนึ่ง SUV ไฟฟ้าจาก MG ที่เร่งจากศูนย์ถึงร้อยใน สี่ วิ ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน และวันนี้ทาง NEOTECH_THAILAND นะครับก็จะพาทุกคนมาแนะนำให้รู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นของทาง MG นะครับ นั่นก็คือ เอ็ม จี สี่ EV หรือ MG MULAN นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทาง MG ก็ได้ปล่อยทีเซอร์และมีข่าวว่าจะส่งรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้สู่ยุโรป และก็ได้มีการทดลองวิ่งบนถนนจริงแล้วนะครับ ทางฝั่งยุโรปอย่างสหราชอาณาจักรก็ได้มีการยืนยันแล้วว่า เอ็ม จี สี่ EV จะมีการเปิดตัวช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ สำหรับ MG MULAN หรือ เอ็ม จี สี่ EV จะมีความน่าสนใจยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับ เอ็ม จี สี่ EV นะครับ ก็จะเป็นรถ crossover ไฟฟ้าขนาด compact ที่พัฒนาบน Modular Platform แซก Nebula Pure Electric ดีไซน์จะเน้นรายละเอียดที่สื่อถึงความเป็น SUV crossover ยุคใหม่ ดูสปอร์ตปราดเปรียว ชุดไฟหน้าทรงลิ่ม ออกแบบให้มีเหลี่ยมสันคมรอบตัวรถไปจนถึงไฟท้าย และไฟท้ายยังเป็นทรง Y shape เชื่อมต่อกัน มีการเล่นทรีทเมนต์เส้นไฟภายในสลับไปมา ติดตั้งสปอยเลอร์หลังคาแบบลอยตัว แยกส่วนซ้ายขวา ซึ่งเว้นตรงกลางไว้สำหรับกล้องหรือเซ็นเซอร์ ในการช่วยขับขี่ ช่องดักลมแบบแนวตั้งฝากระโปรงหน้ารูปตัว U ล้ออลลอยขนาดใหญ่ที่มองเห็นเบรกคาลิเปอร์อยู่ด้านใน มิติของตัวถังนะครับ จะมีความยาว สี่พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตร ซึ่งโครงสร้างของ Nebula Platform นี้นะครับ จะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ โดยเฉพาะระยะฐานล้อระหว่าง สองพันหกร้อยเก้าสิบ ถึง สามพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตร จะทำให้แพลตฟอร์มนี้มีความแข็งแรง และทำให้ เอ็ม จี สี่ สามารถผ่านมาตรฐาน Euro เอ็น แคป ในระดับ ห้า ดาวได้ ซึ่งเป็นผลพลอยได้จากการออกแบบแพลตฟอร์มรถยนต์ EV โดยเฉพาะของทาง MG และยังมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำกว่ารถยนต์ EV ทั่วไปถึง สี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร พร้อมอัตราส่วนการกระจายน้ำหนักหน้าหลังที่ ห้าสิบต่อห้าสิบ เรามาดูด้านพละกำลังและสมรรถนะกันบ้างนะครับ ทาง เอ็ม จี สี่ มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า ขับเคลื่อนล้อหลัง ติดตั้งแบตเตอรี่ที่พัฒนาโดย แอล บี เอส ซัพพลายเออร์สัญชาติออสเตรเลีย ซึ่งทาง MG เคลมว่าให้ความหนาแน่นของพลังงานสูง และแพ็คแบตเตอรี่ก็มีขนาดเล็กลง แต่ยังคงวิ่งได้ไกล ซึ่งจะมีความจุแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวและ หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวก่อนที่จะมีการเพิ่มความจุสำหรับรุ่นสมรรถนะสูงภายหลัง และทาง MG ยังเผยว่าสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลา สี่ วินาทีเท่านั้น สำหรับราคาของ เอ็ม จี สี่ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยทาง NEOTECH_THAILAND จะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกัน เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน